ใครที่ต้องการเรียนรู้การสื่อสารให้ลึกซึ้งกว่าคำพูด และสร้างปฏิสัมพันธ์กับผู้อื่นให้เกิดความเข้าใจและเห็นอกเห็นใจกันมากขึ้น เชอมี 4 ข้อสังเกตที่นอกเหนือจากคำพูด อย่างแรกเลย การแสดงออกทางร่างกายด้วยท่าทาง และน้ำเสียงที่สื่อสารออกมา อย่างที่สองค่ะ การถ่ายทอดความรู้สึกโดยผ่านงานศิลปะ เสียงเพลง และวัฒนธรรม อย่างที่สามค่ะ การสื่อสารด้วยการแต่งกายค่ะ ที่จะถ่ายทอดความรู้สึกโดยผ่านเสื้อผ้าที่สวมใส่ อย่างที่สี่ค่ะ การถ่ายทอดความรู้สึกด้วยกลิ่นตัว เช่นกลิ่นความโกรธ ความเหนื่อยล้า หรือกลิ่นฟีโรโมนที่สร้างบรรยากาศเพื่อดึงดูดผู้คน ถ้าชอบข้อมูลดีๆแบบนี้ อย่าลืมกดติดตาม Teacher Panny และเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย